สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานนะครับมื้อนี้มาเลาะดงหน่อไม้นะครับ มาสวงสวยๆครับมาเสาข้าแต่ไปเก็บเพชรเพาะอยู่ครับ มาอีกจุดใหม่นะครับบ่าวดินสิลองไปเลาะเบิ่งว่าหน่อไม้แถวนี้สิมีบ่ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นนำกันเด้อครับแม่แม่ เอฟ ซี พี่น้องทุกหม่องบ่อนครับว่าบ่าวดินสิได้หน่อไม้น้องงามๆให้แม่ เอฟ ซี เบิ่งบ่ครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ หน่อแหลกแหกมัน ครับ บ่าวดินครัวออกครับ นี่ นางดินสวยๆเลยครับ โอ้ น่ะ หน่องามๆเลยครับ พี่น้อง ยางลงโศกพี่น้อง นะ อุ้ยโศกสมาเลิกแท้ ตกลงนี่ก็สิบกลกีทาง โอ้ยตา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 ย เป็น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  นะครับ อันนี้ก็ยังเป็นรอยไฟใหม่เพิ่นอยู่นะครับ กอหน่อไม้บางกอกะเริ่มเกิดหน่อครับ ออกกะสิบ่ทันละหลายดอกครับช่วงนี้ อันไหนก็แล้วแต่ออกมาก็บ่ทันคนคือกัน <laughs> คนหลายกว่า อืมเนาะ พุ่นนกเป็ดบินแตกสวดๆขึ้น บ่าวดินสิได้บ่ครับ บ่าวดินสิมาถึงหม่องบ่ พ่อปู่แม่ย่าสิโปรดภายบ่น้อมื้อนี้ ไงหมอยสวยมานั่งพี่น้องฮ้อน ฮ้อนแต่เช้าเหลือเกินครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ บรรยากาศริมเซนะครับ เบื้องกอนี่ก็น่ะมันสิมีบ่พี่น้อง อ้าว อ้าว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  อ้าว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  นี่ดีนอนึงนี่ดีนอนึง โอ้ หมานอยู่ตัวนี้ ทำไมแถวนี้มันเป็นดินทรายครับ เป็นเบาดินสีมนมากแถวนี้ สีคือบ่ครับพี่น้อง อุ้ย เบาดินเห็นแล้วครับ พี่น้องสองหนอสองหนอพี่น้องสองหนอบ่ให้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว โศกก่อน โศก บ่าวดินถางออกแล้วเมื่อกี้นี่ครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งคุณน่ะ สวยงามบ่ แม่แม่ครับบังแน่ อุ้ยตาย อุ้ยตายตาย ดูสิครับ ดูสิครับ นั่นได้แล้วครับ สวยงามเลยครับ โอ้ย น้อง ปาด เหลืองอุยหวย พี่น้องผม มึงเนี่ย ตอนซ่อนบ่ครับ คุณน่ะ เฮ้ย อุ้ยมาลงเลือกแท้ครับ มึง คุณน่ะ ว้าว โอ้ย เปิดนอนี่พี่น้อง มันจะเป็นโลผลปาดครับ โอ้ย เอาแล้วก็ถมไว้เด้อครับ เพิ่นก็สิออกน้อยใหญ่เฮากินครับเพิ่นน่ะเบิ่งแหน่ครับ สวยงามอลังสองเลยครับ เห็นแต่ปลายครับ นอนี่ โอ้ย แม่ เอฟ ซี ครับผม พูดนะ นอนี่ โอ้ย พี่น้อง ยังพี่น้อง เบ้าดินซับถือโอ้ย ขวด นี่ เริ่ม โอ้ มึงนอเป็นสีใหญ่ป่ะพี่น้องผม ปาด คุณน่ะ พี่ปลายเพิ่นครับอยู่ข้างบนพี่ อุ้ย เหลืองอุยหวยพี่น้องผม โอ้ สวยโอ้ เราดิน กลัวถือปลายเพิ่นครับ ครับ ครับผมพี่น้อง นอนี่กำลังพ่นครับ เอ้ยสวยๆเลยครับ เอ้ย บ่าวดิน อยู่หิมเสด้วยครับตอนนี้ ต้องควัดด้วยความระมัดระวัง โอ้ยพี่นอนน้องดินนอนน้องอยู่ฟังพี่ครับพี่น้อง นี่นี่ครับอยู่นี่ เอานอนดีก่อน โอ้ย โอ้ หุ่นหน้า หนึ่งนอผ่านป้า นี่ครับ โอ้ นอนี่ มันเป็นตะงามเทมันเป็นตะงามเท โอ้ อ้าวมดแดงกัดตาเบาดิมันโอ้ โอ้ย อุ้ยนอนนี่พี่น้อง อาทิสานนี่เด้อครับครับทำไมน้องดิน เสียมตรง คมนะครับ เสียมคมบันได้สับบาทหนึ่งมันก็บ่ขาดได้ครับพี่น้องผม พอหากฝอยเพิ่นหลายครับ โอ้นะ อันนี้เบาดินคั่ว โศกปลายเพิ่นออก ดังแก๊กโหลดเบาดินก็ขวดหาครับ แต่ว่า ได้เหมือนเดิมเพราะว่าปลายเขาไม่มีเนื้อครับเป็นปลายเป็นตรงนี้จะเป็นจุกเฉยๆนะครับตรงนี้เป็นจุกขึ้นนะครับ ดูสิครับสวยงามเลย ลองช่องไหมครับ พี่น้องครับ นั่นไง โอ้ยสวยงามเลยครับ ปลายพ่นโพโวอยู่นี่ครับเออ เมืองนอนนี่พี่น้อง กำลังพ่นครับ กำลังพ่นกำลังพ่น โอ้ ฮ้อนฮ้อนครับแม่แม่ เมาดินมากคนเดียวปลาเนี่ยทึบทึบครับ อืม พาด แม่ เอฟ ซี จ้าพุ่นน่ะ โอ้ยเหลืองปานทองคำพี่น้องเอ้ย พวกนี้ อ่อนโอ้ยสวยหน่อไม้ไผ่ป่าบานเฮาครับเกิดเองตามธรรมชาตินะครับ สวยงามเลยครับ ก้อนนี่พี่น้อง พุ่นน่ะ น้องดินล้วนๆเลยครับมือนี้ ขาวจูนพูนจีนพีนเลยครับ มาพี่น้อง โอ้ เบิ่งแน่ครับ สวยงามอลองซอง พี่น้อง ต้องหันบ้าวดินหม่นหม่นมากพี่น้อง อันใหม่ ใหม่คมๆครับใหม่ดอกซัวเขาโตสวงบ้าวดิน บัดตายไป เกือบเป็นลมครับ มันเจ็บแห้งพี่น้อง มันบ่เห็นครับโอ้ย ไม่อยากเป็นหมูบาวดินนี่เด้อแม่แม่ เอฟ ซี ครับ โอ้ย ข้านพี่น้องมอบข้าน โอ้ ปาติโท ปาติโทนอนี่ พี่น้องนี่ ผุ่นนอนึง ผุ่นข้างบนอีกโอ้ สุดยอดเลยครับมาแล้วครับวันนี้ครับเว้ยพี่น้องแม่แม่ครับ นึงเนี่ย นั่น ผุ่นนอนึงครับ โอ้ นี่ นอนนี่พี่น้องครับ โอ้ ก่อข้างก่อขาดว่าสีนอหมกอยู่ครับ การซับนอนนั่งดินก็ หาขึ้นลายนะครับ ซับซ้ายซับขวาครับ ว่าดินกับที่ซับซ้ายขวาครับ ครับซับตั้งสีครับขวาแล้วก็ซ้ายประสานให้หาเพิ่นแตกออก ปาดแม่แม่ เอฟ ซี ครับ ปาด โอ้ย สวยงามมากเลยครับ มึง โอ้ย มือนี่ บ่าวดิน หมานตะนอนนั่งดินเลยครับมือนี่ โอ้ น่ะ โอ้ย โอ้ย ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้นะครับ เคลียร์ไปฟังผลนะพี่น้อง โอ้ย นี่ นะ นอน พี่น้องบ่าวดินว่าแม่นล่ำเพิ่นบางแหน่ครับ ดีอยู่ข้างในนี่ นะ ปืด อะปูย อะโปจำเปเล สุดยอดเลยครับ โอ้ หน่อนี่ พ่นโกโดมาเนี่ยครับ โห อยากหากินพี่น้องเอ้ย เข้าป่าเข้าดง เฮ็ดคลิปให้แม่แม่ เอฟ ซี เบิง พี่น้องป้องไป สู่ไปน้ำกันเด้อครับ เอาหากมาให้ออกก่อนครับพี่น้องผม ปาด ปืดกอนี่พี่น้อง มาสุดยอดเลยพี่น้อง มึง กอนี่ กำบ่หุ่มเลยพี่น้องมึงเนี่ย คุณนะ สวยงามเลยครับ เอาแล้วก็ถมแผลเพิ่นไว้ครับซ้ำเขารักษาแผลเพิ่นนะครับ โอ้ย กูหลอน้องใหม่ไงพี่น้อง อุ้ยน้ำพี่น้อง บาดเบิดแขนบาวดินครับ โอ้ย ครับ สวดกระต้าเลยครับ นะ อุ้ย เบิ่งแหน่พี่น้องครับ สวยงามไหมครับ โอ้ย หายใจฝืดหายใจตันครับพี่น้องเลย ครับพี่น้องครับ บ่าวดินกับสิย่าง กลับไปหารถครับเพราะว่าบ่าวดินย่างมาห่างรถหลายเติบแล้วครับ มาคนเดียวนำครับ อากาศก็อบเอาครับ ป่าแถวนี้ก็ อุดมสมบูรณ์เติบอยู่ครับพี่น้อง นะครับ เป็นอีพุกก็หลายหลายครับ มื้อนี้มันสุดๆครับแม่แม่ เอฟ ซี บ่าวดินได้แต่แต่หน่อไม้หน่อใหญ่ๆเลยครับมื้อนี้ ทอแขนทอแขนนี่แหละครับ คุณนะ อีพุกกำลัง ปง กำลังถอดครับ นี่นะ ขึ้นไปหารถอยู่สูงเติบอยู่ครับ ว่ามันพูดได้ครับแต่ว่ามันเป็นเป็นเนินเหมือนว่าเป็นเนินนะครับ เป็นเนินแล้วก็ย่างลงไปพุ่นครับมองบ่าวดินหาหน่อไม้พุ่นคอยลงไปตามริมเซ่ครับ โอ้ย ยามใดละบ่าวดินสิหอดรถ โอ้ย โอ้ย เฮีย โอ้ย พอกันอยู่รถครับ หอดรถแล้วครับ อุ้ย สุดยอดความห่อนสุดยอดความเมื่อย แต่ก็ต้องสู้ครับ สู้ชีวิตครับ การหาหน่อไม้ของบ่าวดินครับ สวยๆของวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับมื้อนี้บ่าวดินหมานสุดๆครับ สุดยอดนอนน้องดินพี่น้องเบิ่งเนี่ย นอแต่ละนอซ้ำแขนนี่ครับ ซ้ำแขนบ่าวดินอีหลีล่ะครับนี่ พูดนะ เบิ่งนอนี่พี่น้องเบิ่ง พูดนะ สิบ่ซ้ำแขนจังได๋เผื่อแขนบ่าวดินหน่อยกว่าพุ่นล่ะครับ พูดนะ เอ้ย ก็แม่นแต่มันงามพี่น้องเอ้ย เบิ่งในผีเพ่น น้องใหม่น้องงามงามครับ สุดยอดครับบ่าวดินกสิกลับแล้วครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับบ่าวดินกสิกลับแล้วครับ มื้อนี้ถือว่าหมานสุดๆครับพี่น้องผมเบิ่งนี่ครับ หนอนางดิน เต็มกับตาเลยนะครับ หนอนางดินดินทรายนะครับหนอซ้ำแขนซ้ำแขนนี่ครับแต่ละหนอเบิ่งแน่พี่น้องผม คุณนะ หนอบักใหญ่เลยครับ สุดยอดครับ สุดยอดหนอใหม่ หนองามครับพี่น้องผม ครับ โอ้ยเมื่อยครับพี่น้อง บ่าวดินขอบบุญขอบคุณเด้อครับขอบคุณแห้งเอิกแห้งใจขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่มีมาให้บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ ตลอดจนลูกหลานบ้านฮอยดินสุขุสุขคนครับบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานบ่าวตัวอีสานบ้านเฮาสาวเมกอีสานพาวเลาะครับ บ่าวดินขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจทุกๆการไถ่ถามเขามาเยี่ยมชมส่องน้อยๆบ้านน้อยๆนะครับฮอยดินถิ่นอีสานโดยดีเสมอมานะครับ บ่าวดินขอเอาวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนอีสานบ้านเฮาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องตลอดจนพ่อแม่พี่น้องที่ไปเหตุการณ์เหตุงานไปมีครอบมีครัวอยู่ทางต่างแดนนะครับเอาวิถีชีวิตของอีสานบ้านเฮาส่งไปให้แทนความคิดฮอดจากใจฮอยดินถิ่นอีสานเด้อพี่น้องให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ